สวัสดีครับเพื่อนๆ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย เราก็ คงได้ยินข่าวนะครับ ข่าว คุณเอ๋นะครับภรรยาของพี่ป๋อเนี่ยซึ่งป่วยเป็นมะเร็งปอด คือต้องบอกว่าโรคมะเร็งปอดเนี่ยเป็นโรคที่ แต่ว่าภัยเงียบกันนะคนไทยเนี่ยเป็นกันเยอะนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเกิดจาก พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็สภาพอากาศที่มันไม่เหมือนเดิม บางคนบอกเฮ้ยไม่สูบบุหรี่ทำไมเป็นมะเร็งปอดนะครับ บางทีเชื่อไหม การจุดธูปไหว้พระนะครับ ควันธูปก็ ทำให้เป็นมะเร็งปอดได้เหมือนกันนะครับ โรคนี้เป็นภัยเงียบ พอเป็นแล้วเนี่ย บางคน เอ่อกว่ากว่าจะรู้ตัวเนี่ย มันก็ระยะที่สามที่สี่ ซึ่งบางทีมันก็สายเกินไปนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยไอ้ไอ้การรู้ตัวแต่เนิ่นๆมันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ซึ่ง โรงพยาบาลวิมุตเนี่ยเขาได้เปิดศูนย์สุขภาพปอดนะครับ ซึ่งไอ้การตรวจเนี่ยจะเราจะรู้ผลเร็วนะครับ รู้ว่าเป็นมะเร็งปอดหรือไม่นะครับ หรือว่าโรคเกี่ยวกับปอดหรือไม่นะครับ มีโรคหลายโรคซึ่งเกี่ยวกับปอดนะครับ เดี๋ยวเรามา ฟังการให้สัมภาษณ์ของคณะแพทย์จากโรงพยาบาลวิมุตกันนะครับ เกี่ยวกับ ที่เขาจะเปิดศูนย์สุขภาพปอดวิมุตนะครับว่า เราควรมาตรวจที่นี่หรือไม่นะครับ มันดีอย่างไรนะครับ โอเคครับ ตามผมมาเลยครับ
เรายังท้องอืดยังอึดอัดบ้างรอได้บางวันแต่โรคไอเนี่ยมันทรมานมากๆหรืออย่างบางคนเนี่ยสงสัยว่าเอ๊ะมีจุดในปอดเราจะรออีกสามเดือนเราจะรออีกหกเดือนเดี๋ยวเราค่อยระวังเรื่องมะเร็งปอดมันก็ค่อนข้างยากอันเนี้ยผมคิดว่าตรงจุดเนี้ยถ้าเรามีศูนย์ปอดที่ครบวงจรนะครับโรงพยาบาลเอกชนนะครับที่เป็นตัวรองรับได้การดูแลง่ายขึ้นโรงพยาบาลรัฐที่อยู่รอบๆก็มาสามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้ครับเดี๋ยวเผื่ออาจารย์ธีรศักดิ์เพิ่มเติม
อยากให้มองนะว่าการที่เราต้องรอคิวตรวจอย่ามองแค่การ admission คือการจัด schedule ต่างๆหรือว่าการ test ที่เราได้กล่าวไปเมื่อกี้ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสแกนอัลตราซาวด์หน้าที่ปอด บางคนไปฟิล์ม check up แล้วเจอจุด คำถามว่าคุณอยากรู้เป็นอะไรเวลาที่คุณรอหนึ่งวัน หนึ่งเดือนหรือสามเดือน ความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะแต่ถ้าเราได้มาพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญต้องเน้นคำว่าเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญก็คือ specialist คำว่า specialist ผมอยากจะมองว่าไม่ได้มองแค่อายุรกรรมนะครับอาจารย์สุรยุทธ์อาจารย์วิรัตอาจารย์พรทัศน์แล้วก็อาจารย์ผู้ทางสื่อมวลชนทุกท่านเรามองว่าหมายถึงแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องระบบทางเดินหายใจ แต่ในทางเดินหายใจเนี่ยต้องมองว่าเราการตรวจเนี่ย เพื่อจะให้คำตอบหรือว่าการวินิจฉัยโรคมีความสำคัญเพราะว่าในบางครั้งเราไม่รู้ มันเกิดความเจ็บป่วยทางด้านไหนครับ จิตใจใช่ไหมฮะคำว่ารออีกสามเดือนจะได้คิวตรวจในโรงพยาบาลที่เป็น service ของ ทางภาครัฐเนี่ย ถ้าเราสามารถลดแบ่งเบาทำในแง่งานที่มัน burden ภาครัฐแล้วทำให้ผู้ป่วยได้เข้าถึงการบริการผมคิดว่าการรอการที่เราป่วยเราควรรู้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นอาการไออาการหายใจลำบากหรือแม้กระทั่งคนบางคนบอกว่าไอเป็นเลือดจะรอไหมครับอีกสามเดือนไม่มีใครอยากรอใช่ไหมครับผมคิดว่า time constraint หรือว่า time schedule เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในปัจจุบันเพราะว่ามันมองแค่ว่าไม่ใช่แค่ space ในการตรวจคือ schedule เราหรือว่าการตรวจให้ได้ประสิทธิภาพและก็รวดเร็วนะครับ
เสริมของอาจารย์ธีรศักดิ์นิดนึงนะครับของตัววิมุตเราอะครับก็จะมีโครงการบางโครงการนะครับที่เราลิงก์กับตัวโรงพยาบาลรัฐอยู่แล้ว อย่างเช่นตอนนี้ของทางเอ็กซเรย์ไม่ว่าจะเป็นเอ็กซเรย์ปอดหรือเอ็กซเรย์เนี่ยครับทางของตัวโรงพยาบาลเราเนี่ยเรามีราคาที่เท่ากับราคากรมบัญชีกลางเลยก็คือถ้าเกิดคุณไปที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลพระมงกุฎไปที่รามาธิบดีไปราชวิถีแล้วติดรอคิวนานคุณถือใบนะครับเข้ามาที่นี่เราคิดราคาเท่ากับโรงพยาบาลรัฐเลยนะครับเพื่อให้คนไข้เนี่ยเข้าถึงได้เร็วขึ้นเพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญต้องช่วยกันครับนะอย่างเช่นตอนนั้นโควิดเข้ามานะครับถ้าจำได้นะครับพอเราโควิดเข้ามาเสร็จเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีการแบ่งแล้วครับโรงพยาบาลและโรงพยาบาลเอกชนนั่นคือสิ่งที่ต้องช่วยกันนะครับเพราะโรคปอดเป็นโรคที่สำคัญถ้าอยู่ดีๆ พี เอ็ม สองจุดห้า มันขึ้นมาแดงตลอดทั้งปีนะครับทั้งเดือนโรคมะเร็งมันจะสูงขึ้นเยอะมากคนก็จะเสียชีวิตกันเยอะมากดังนั้นกิจกรรมพวกนี้เป็นกิจกรรมที่เราพยายามปรับเปลี่ยนมากอาจารย์นพลอาจจะเคยยกตัวอย่างได้นะครับอย่างเคสที่แบบเร็วขึ้นที่วันนั้นที่เรามาเจอเคสที่แบบโรคปอดเจอจุดในปอดภายในระยะเวลากี่วันครับอาจารย์ลองแชร์เหตุการณ์ดูได้
ครับ ก็คนไข้เนี่ยเข้ามาปรึกษาโดยบอกว่าเอ่อสงสัยนะครับ แล้วก็มา check up ธรรมดาเนี่ยแหละครับ แล้วก็ไปทำเอ่อ ซี ที สแกนภายในวันเดียวกันเลยทำตอนเที่ยงตอนเย็นเราเซ็ตเอ่อสองกล้องอย่างที่แสดงวิดีทัศน์ให้ดู ผมก็เข้ากับท่านอาจารย์วิรัตนะฮะได้มีเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยในการส่องกล้องตรวจชิ้นเนื้อ เย็นนั้นก็คือตัดชิ้นเนื้อเสร็จเช้าคนไข้กลับบ้าน ตอนบ่ายถัดมาเอ่อผลชิ้นเนื้อออก ปรากฏว่าเป็นมะเร็งปอด นะครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการรักษา
คิดดูสิครับว่าจะมีโรงโรงพยาบาลไหนบ้างสามารถทำได้เร็วขนาดนี้อย่างแน่นอนครับถ้าทุกคนเคยเจอจุดในปอดแวบแรกจิตใจตกไปเรียบร้อยแล้วเอ้ยมะเร็งหรือเป็นวัณโรคถ้าเรารู้ได้เร็วรักษาได้เร็วจิตใจก็จะดีขึ้นอันนี้ของเราเนี่ยเคสเนี้ยเราใช้เวลาประมาณสามวันสองเจอวันแรกเอ็กซเรย์ปอดผิดปกติวันภายในวันเดียวกันตอนเย็นเราเอ็กซเรย์ส่องเลยแล้วก็รีบส่องปุ๊บเราตัดผลชิ้นเนื้อขอผลชิ้นเนื้อเร็ว วันรุ่งรุ่งขึ้นรู้แล้วว่ามะเร็งปอดแน่เรารีบวางแผนการรักษาสุดท้ายฉายแสงให้ยาให้เคมีบำบัดคนไข้ก็จะปลอดภัยได้เร็วขึ้นขณะเดียวกันนะครับเวลาที่เป็นแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเราปล่อยทิ้งไว้นานสามเดือนผ่านไปหกเดือนผ่านไปมะเร็งจากจุดเดียวมันกลายมาเป็นจุดที่กลายขึ้นนะครับหรือแม้กระทั่งวัณโรคปอดถ้าเป็นแค่จุดเล็กๆจุดเดียวถ้ากลายเป็นโรคปอดแล้วปล่อยทิ้งไว้อีกสามเดือนคนในบ้านติดทุกคนคนในรอบข้างเพื่อนร่วมงานทุกคนกลายเป็นมะเร็งปอดกลายเป็นกลายเป็นวัณโรคปอดกันหมดอันนี้คือสิ่งที่สำคัญครับนี่คือจุดประสงค์ของโรงพยาบาลเรานะครับแน่นอนเราเป็นเอกชนแต่สิ่งที่เราอยากได้ก็คือว่าเราอยากให้ ซี เอส อาร์ กับผู้คน ด้วยนะครับเราอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงดีนะครับโรงพยาบาลเราตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเปิดโรงพยาบาลวิมุตเราขึ้นมานะครับการฉีดวัคซีนทุกคนก็จะรู้จักละเราก็เต็มที่ในการฉีดวัคซีนมากๆนะครับว่าเพราะอยากให้ทุกคนหายอยากให้โรคทุกคนเนี่ยดีขึ้นนะครับเพราะงั้นอันนี้เป็นสิ่งที่เราเป็นจุดมุ่งหมายศูนย์ปอดของเราไม่ได้ตั้งใจเพื่อจะมาทำกำไรเต็มที่นะครับเราแค่อยู่ได้นะครับแต่เราต้องการรับใช้ประชาชนรับใช้คนทุกคนให้เข้าถึงการรักษาได้เร็วที่สุดและเปลี่ยนการรักษานะครับจากเดิมที่คุณต้องรอนานๆแต่ถ้าเกิดสมมติคุณรักษาได้เร็วโรคของคุณจะเปลี่ยนโรคได้เลยนะครับและทำให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยดีขึ้นได้มากๆเลยครับ
ต้องบอกว่าคนไข้เนี่ยทุกคนเนี่ยมันมีทั้งมีความเสี่ยงกับไม่มีความเสี่ยงเนาะดังนั้นไอ้ที่เรารู้อย่างเช่นความเสี่ยงคือสูบบุหรี่ก็มีความเสี่ยงแต่อย่างเราครับที่ไม่สูบบุหรี่ไม่ได้แปลว่าไม่ไม่ได้มีความเสี่ยงจะไม่เป็นมะเร็งปอดมันมีพันธุกรรมมันมีหลายปัจจัยหลายอย่างใช่ไหมครับดังนั้นถ้าอย่างวันนี้ครับถ้าเราบอกว่าเราช่วยกันทุกคนเนี่ยบนความเสี่ยงนั้นถ้าเรารู้ว่ามีความเสี่ยงหรือเรารู้ว่าด้วยค่าอายุขัยช่วงไหนมีความเสี่ยงเราทำ low dose ซี ที ครับ นั้น low dose ซี ที ในปัจจุบันนะครับมันเห็นแม้กระทั่งระดับหลักมิลอยู่แล้ว นะครับดังนั้นเวลาเราเจอเราเจอตรงนี้เราบอกได้แล้วว่ามันเจอแต่มันเจอเป็นอะไรเราต้องมาตรวจเพราะว่าการเจอจุดบางคนนะครับเหมือนเวลาเราเราเจอเม็ดบนผิวหนังนะครับ ถ้าเราตัดชิ้นเนื้อมันออกมาอาจจะเป็นมะเร็งผิวหนังหรือว่าเป็นเม็ดสีธรรมดาก็ได้ใช่ไหมครับนั้นด้วยเทคโนโลยีของ ซี ที ในปัจจุบันนะครับมันเจอความผิดปกติแล้วแต่ความผิดปกติอันนั้นเป็นอะไรก็ต้องอยู่ในเทคโนโลยีที่ไปจับต้องมันว่าเป็นอะไรใช่ไหมครับแต่แน่นอนในโลกนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้เรากำลังเดินหาความใกล้เคียงที่สุดใช่ไหมครับเราอาจจะตัดได้อยู่ที่มากกว่าห้าถึงห้ามิลลิเมตรถึงหนึ่งเซนติเมตรอย่างนั้นเราอาจจะปล่อย area ที่ห้ามิลลิเมตรเป็นการติดตามงั้น ไม่ว่าเราจะถูกรักษาว่าคุณเป็นโรคอะไรก็ตามแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องไม่เปลี่ยนแปลงคือเราต้องเฝ้าระวังติดตามสิ่งที่มันมีอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้วครับ
อันนี้นะครับผมอยากฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง awareness ครับเป็นเรื่องของความความรู้ว่าเอ๊ะเราป่วยเราไม่มั่นใจเราตรงนี้เรามีโรคเรามีไอหลายๆคนนะครับผมครับ ตอนช่วงโควิดพวกเราคงรู้เอ๊ะฉันติดหรือยังฉันไม่ติดฉันหายใจหอบเหนื่อยกว่าจะมาถึงบางคนดีเลย์ละไม่ทันละลงปอดละทำให้เรา save ชีวิตเขาไม่ได้อันนั้นเป็น pain point ของทางฝั่งฝั่งองค์การแพทย์มากๆเลยว่าเราไม่สามารถช่วยทุกคนได้งั้น awareness เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเราถึงอยากจะให้ พี่ๆสื่อมวลชนช่วยกันกระจายความรู้ครับว่าถ้าเกิดคุณมีโรคไอหายใจไม่ออกอึดอัดหอบหืดหายใจไม่ได้อันนั้นคือโรคของตัวที่คนไข้จะต้องพยายามพยายามรู้ละว่ามีความรู้กับตัวโรคของตัวเองนะครับอย่าปล่อยให้โรคเนี่ยมันไปไกล นะครับอีกฝั่งหนึ่งครับก็อยากจะกระตุ้นพี่ๆสื่อมวลชนนิดนึงว่านอกจากที่คนไข้มี awareness แล้วให้เขารับรู้ด้วยครับว่าเรามีโรงพยาบาลของเราที่สามารถรองรับเขาได้นะครับคุณมั่นใจได้เรามี expert นะครับคอยดูแลเขาอยู่เรามีเทคโนโลยีที่ทันสมัยราคาที่เข้าถึงได้สามารถมาโรงพยาบาลได้โดยที่ไม่ต้องหมดเนื้อหมดตัวนะครับเรามีระบบในการดูแลให้นะครับช่วยเหลือให้และให้เขาหายจากโรคได้เร็วที่สุดครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งที่เราคาดหวังไว้ครับ
ผม
ครับเพื่อนๆและนี่ก็คือความห่วงใยของคณะแพทย์โรงพยาบาลวิมุตนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าโรคปอดเนี่ยมันเป็นอะไรที่เหมือนกับภัยเงียบเหมือนกันนะครับ ท่ามกลางสภาพอากาศนะไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า แล้วก็มลภาวะต่างๆมากมายเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะครับ เพราะว่าเวลาเกิดอะไรขึ้นแล้วเนี่ยมันเจ็บป่วยนะครับ การทำงานการหาเงินมันก็ลำบากนะครับ กับสภาวะช่วงนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพดีนะครับ ดูแลสุขสุขภาพกันนะครับ ก็อยากจะฝากไว้นะครับ วันนี้คุณดูแลปอดคุณดีหรือยัง ถ้าไม่มั่นใจนะครับ หรือว่ามีอาการที่สุ่มเสี่ยง ศูนย์สุขภาพปอดโรงพยาบาลวิมุต พร้อมที่จะตรวจเช็คร่างกายให้คุณครับ สวัสดีครับ